สองใช้ได้
ครับ สวัสดีวันนี้เราจะมาเช็คภาคจ่ายไฟให้กล่อง ECU ของ K ยี่สิบ A นะ K ยี่สิบ A นะว่าถูกต้องไหม อันนี้เราเช็คขั้ว
ที่ที่จิ้มเข็ม
ขั้วสามสิบ
จิ้มเลยจิ้มเลย
ไอ้ขั้วแปดเจ็ดใช่ไหม
ครับพวกแปดเจ็ด
เกต
ครับแปดเจ็ดเมรีเลครับ
แปดเจ็ดไปเข้าปลั๊กอะไรนะ
ปลั๊กเอ่อสองกับสามของ
หนึ่ง หนึ่งสี่สอง
ปลั๊กหนึ่งปลั๊กหนึ่งสี่ปลั๊กหนึ่งสี่สองครับ
ปลั๊กปลั๊กอะไร อ่าปลั๊กหนึ่งสี่สองพินที่
พิมพ์ที่สองพิมพ์ที่สามครับ
อ่าไปไหม
ไปครับ
ไหนขอดูมิเตอร์หน่อยดิ มิเตอร์นะครับเอ่อ โอเคนะครับเข็มตีเลขสองนะ
สองครับ
อนุญาตให้ไม่เกินเท่าไหร่นะ
สองโอห์ม
ศูนย์ถึงสองโอห์มนะครับสายเส้นเดียวต้นสายปลายสายถ้าเกินนั้นคือขั้วหลวมละ อันนี้เราเช็คแล้วได้ไหม
อ่า ได้ครับ
ได้ภาคจ่ายไฟ ภาคจ่ายไฟ โอเคภาคจ่ายไฟได้ ขอดูวงจรหน่อยนะ ขอดูวงจรหน่อย อันนี้ไม่ใช่ภาคจ่ายไฟเนาะ
กิจให้อาจารย์ดู
อันนี้วงจรปั๊มน้ำมัน
กิจเอาถ่าย
ภาคจ่ายไฟอยู่ไหน
ภาพใจไฟ
อันนี้ของเขตใช่ไหม
ของผมครับ
เออประมาณนี้อ่ะแต่ละคนเขียนไม่เหมือนกันแต่ว่าแค่คำตอบคือเดียวกันนะ K ยี่สิบ A อ่าสั้นๆขอบคุณครับ ถ้าอยากจะเรียนวายสายไฟก็อย่าลืมครับทักมาครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้าผมอาจารย์วิสิทธิ์ยินดีที่จะทอดความรู้ให้นะครับ โอเคขอบคุณครับ